สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกระทรวงการคลังโดยกรมศุลกากรได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC โดยคำนึงถึงยุทธศาสตร์ของการเป็นตลาดและฐานการผลิตรวมถึงการเคลื่อนย้ายสินค้าอย่างเสรีโดยพิจารณาถึงมาตรการการยกเลิกภาษีศุลกากรในความตกลงการค้าสินค้าอาเซียนหรือว่า เอ ที ไอ จี เอ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ว่าด้วยสินค้าที่มีถิ่นกำเนิดจากกลุ่มประเทศอาเซียนนั้นจะนำเข้ามายังประเทศไทยโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีศุลกากรยกเว้นสินค้าอ่อนไหวสี่ชนิดด้วยกันซึ่งได้แก่ไม้ตัดดอก มันฝรั่งสดและแช่เย็นกาแฟที่ไม่ได้คั่วและเนื้อมะพร้าวแห้งซึ่งยังคงต้องเสียภาษีศุลกากรร้อยละห้าครับ นอกจากนี้กรมศุลกากรได้มีการออกมาตรการอำนวยความสะดวกทางการค้าเพื่อลดต้นทุนทางธุรกรรมให้แก่ผู้ประกอบการ โดยมีมาตรการที่สำคัญคือ การให้คำวินิจฉัยราคาศุลกากรล่วงหน้า บริการจำแนกประเภทพิกัดอัตราศุลกากรล่วงหน้า และโครงการนำร่องการให้บริการวินิจฉัยถิ่นกำเนิดสินค้าล่วงหน้าซึ่งผู้สนใจขอรับทราบรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คัสตอม ดอท จี โอ ดอท ที เอช คุณผู้ชมเองก็สามารถติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้กับรายการก้าวทัน AEC กับกระทรวงการคลังเศรษฐกิจไทยมั่นคงมุ่งสู่ประตูอาเซียนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ